Working Vlog สาทร Rooftop Edition ปั้นร้านย่านสาทรยังไงให้ปัง ทำธุรกิจที่นี่ไม่ใช่ใครคิดอยากจะทำก็ทำได้ ร้านมิชลิน สอง ดาวอย่างเลอโจเอลโรบูชง โมริโมโตะโฟกเลายังพับกระเป๋ากลับบ้านมาแล้ว ผู้เล่นหน้าใหม่ในตลาดนี้อย่าง Nobu Bangkok และร้านอาหารญี่ปุ่นระดับโลกที่เพิ่งก้าวขาเข้ามาในไทยมักถูกพูดถึงโดยเซเลบริตี้ระดับโลกอย่างแอนนาวินทัวร์หรือตระกูลคาร์เดเชียนหนึ่งในร้านอาหารในเอย่า Rooftop at The Empire โปรเจกต์หลักพันล้านที่เฟ้นหารสชาติจากทุกทวีปมาไว้ให้ที่ขอบฟ้าล่าสุดใจกลางสาทรอีกหนึ่งโครงการที่รันงานเปิดพร้อมกันสี่ร้านโดย marketing ตัวหลักหนึ่งคนถ้วน สาทรนับเป็นหนึ่งในย่านธุรกิจที่มีมายาวนานของไทยมูลค่าที่ดินสูงเป็นอันดับ หก ของกรุงเทพที่ สองจุดหนึ่งห้า ล้านบาทต่อตารางวา การทำธุรกิจในโซนนี้ต้องเข้าใจตลาดตีโจทย์ target customer ให้แตกใจกลางย่านธุรกิจเป็นที่ที่คนมาหาเงินไม่ได้มาใช้เงิน ไม่ว่า traffic จะเยอะแค่ไหนแต่มีเพียงราว สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่เป็นกลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อต้องปรับสินค้าและคอนเทนต์สื่อสารที่ถูกต้องจับถึง insight ลูกค้าบริษัทในพื้นที่ การจราจรสุดโหดแทบทั้งวันถึงจะมีรถไฟฟ้าเชื่อมถึงตัวตึกแต่กลุ่มลูกค้าหลักส่วนมากมักมาด้วยรถยนต์ส่วนตัวการให้บริการ Valet Service อาจตอบโจทย์บางส่วนแต่ไม่ทั้งหมดเป็นการบ้านที่ทางแบรนด์ต้องออกแบบประสบการณ์เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าให้ได้มากที่สุดทำงานสู้กับสภาพอากาศ rooftop ที่คาดเดาไม่ได้และแผนรับมือกับ low season หน้าร้อน นับเป็นปัจจัยภายนอกที่ต้องบริหารความเสี่ยงในเวลาจำกัดต้อง work กับพื้นที่ที่คล่องตัวรองรับการเปลี่ยนแปลง สาทรเป็นย่านปราบเซียนของธุรกิจสายไลฟ์สไตล์ต้องใช้การวิเคราะห์องค์ประกอบหลายส่วนเพื่อปั้นให้ธุรกิจ run ได้อย่างต่อเนื่องท่ามกลางศึกร้าน rooftop ที่ขับเคี่ยวกันอย่างเข้มข้นในตอนนี้